พี่เอ็มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้รอลงนวม ลงนวมกับนักมวยตาเขียวแล้วยังไม่ลงเลยตาเขียวแล้ว
โอ้โหเสร็จ
เป็นไงพี่เอ็มซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ซ้อมมาก็ สองอาทิตย์ครับ
ที่ค่ายของพี่พี่พี่เบส
ใช่เสือก้าวมวยไทยครับ
เป็นไงร่างกายมันดีขึ้นจากเดิมปะ
ดีดีดีขึ้นกว่าเดิม
รู้สึกได้เลยว่า
รู้สึกได้เลยว่าร่างกาย
เวลาเตะปงเตะเป้าไม่หอบ
ครับเหมือนเราได้ไปขยับร่างกายบนเวทีมาแล้ว
อืมเป็นมวยอยู่แล้วไง
ครับ
ขอแค่ร่างกายดี พี่เอ็มเห็นตัวน้าสวัยยัง
เห็นแล้วครับ
โตเริ่มเลยนะ
ยี่สิบโล
แบกแบกเนี่ยยี่สิบโลเลยนะเป็นไงบ้างพี่ต้องต่อยยังไงดีอะไฟเนี่ย
ใช่ครับ ก็ต้องใช้สมองเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถ้า
ฉากฉากเตะฉากเตะ
เราคิดว่าเราเร็วกว่าใช่
ใช้ความปราดเปรียว
ครับ
แต่เรื่องพละกำลังพี่ยังยังเป็นห่วงอยู่ไหมเรื่องนี้
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ใช่
แล้วก็หนักใจเรื่องผู้ชกตัวใหญ่กว่ายี่สิบโล
ใช่
มั่นใจลึกๆว่าจะเข้าชิงไหมครับ
ก็มั่นใจครับ
นะอาศัยความเป็นมวยเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนไฟที่ผ่านมา
ครับ ใช่ครับ
เห็นน้าไหว ต่อยไว้ที่แล้วไหมคีบตี
เห็นครับเห็นครับ
เป็นไงบ้างพี่
ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากเพราะเอสไม่เป็นมวยครับเอส
อ๋อเออเออ
ใช่เรายังดูไม่เต็มตาครับ
แต่ว่า ก็คงจะมาคีบเราแบบนั้นก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมฮะอ่าอ่าพี่ถามจริงคิดว่า
ไม่ได้ ไม่ได้นะไม่ได้แน่นอน
จะเข้าไปชิงกับใครถ้าเกิดพี่ชนะที่อีกอีกอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคิดว่าจะเป็นใคร
ฉุยใต้กับ เสือดุสิตเหรอ
กับพี่เสือ
โอ้โหก็น่าจะ คิดว่าน่าจะเป็นพี่พี่ฉุยนะแต่ใจผมก็แอบเชียร์เพื่อนอยู่
พี่ฉุยนะ พี่เสือ
เสือดุสิตเหมือนกัน
เออถ้าเกิดถ้าแต่ถ้า
รักพี่แต่ได้น้อง
แต่ถ้าเลือกเลือกแต่ถ้าให้คิดว่าน่าจะเป็นพี่ฉุย
ครับ
งั้นพี่ก็ชิงกับพี่ฉุยสิ
ครับ
โอเค
ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ
<laughs> เอาเอาให้รอดก่อน
ฝากไว้ด้วยครับผม
โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ห้าหมื่นเกมเต็มที่เลย สายหน้าหน่อยสายหน้าหน่อยสายหน้าหน่อยเออสายหน้าหน่อย
ซ้ายซ้ายซ้ายเออ ลำตัวขึ้นบนอ่ะ เออซ้ายซ้ายเราดิขวา เฮ้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ย หมาวิ่งออก
เรื่อย จับมือวิ่งเก่งแม่เฮ้ย ขวาตรงๆเลยเน้นๆหน่อยพุ่งอ่ะ
ชื่ออะไรนักมวย
ลงท้องบ้างลงท้องบ้าง
ใจเพชร
อะไรลงท้องบ้าง
อ๋อที่ไปนานๆเหรอ
โป้งเดียวโป้งเดียวเออขอไปขอไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
ขอไปเพื่อนขอไป เฮ้ย
นี่ยกสองตามันจะเขียวขนาดนี้ผมจบยกที่สองข้างแล้วจะบอกให้
เออนั่นแหละ พี่เข้าไปเพื่อนพี่เข้าไปพี่เข้าไป พี่เข้าไปเพื่อนไม่ต้องกลัวพี่เข้าไป
ปั๊มนะ ปั๊มอยู่ดี ไปเลย
เอ้ตรงเลียบด่วนเนี่ยชื่อร้านอะไรนะวอเตอร์ไซด์